เรามาลองกินอาหารตามสั่งนะครับที่เขาขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในปัตตภีจานหนึ่งเฉลี่ยประมาณห้าสิบบาทนะครับแล้วเราเอากำไรจากไหนอะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะแค่เห็นหน้าพี่ก็ดีใจแล้ว
ถ้าพี่กินหมดเดี๋ยวผมเลี้ยง
เฮ้ย
ถ้าพี่กินหมดเดี๋ยวผมเลี้ยงพี่ห้ามเอาข้าวไปซุป
ห้าม ข้าวดิห้ามต้องหมดนะครับข้าวต้องหมด
ห้ามไปซุปห้ามซุปนะยอมแพ้เหรอพี่
อ๋อเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
มาพิสูจน์หน่อยว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
หมายถึงข้าวแล้วครับ
พิสูจน์หน่อยผมเห็นง้อถ่ายกันโชว์ในคลิปเยอะนะครับว่าร้านนี้คืออาหารตามสั่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งแน่นอนผมซื้อทุกอย่างตามขนาดของคำอยู่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งข้าวผัดกะเพราดูแล้วมันจริงๆเราพูดหรือเปล่าอันนี้คือธรรมดาหรือนี่คือพิเศษครับ
เพิ่มเพิ่มจ้า
อ๋อนี่คือเบิ่มเบิ่มไอ้อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับ
สามห้า
อันนี้สามสิบห้าบาท
อันนี้จะอยู่ที่ห้าสิบห้า
สี่ห้าบาท
ห้าสิบห้า
ซอยไปซอยมาซอยเข้านิ้วตัวเอง
ต่อย นี่ต่อยไม่บอกด้วย
อากะเพราหมูสับไข่ดาวที่หนึ่งครับแบบนี้พี่กินหมดไหมครับพี่
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
มันเยอะมากเลยนะนี่ถ้าข้าวนี่มันน่าจะประมาณสักสี่จานมนุษย์ทั่วไปแล้วดูพี่คนนี้ดิ
ได้ยินได้ยิน เยอะมากจริง
เอาไปกินได้ทั้งครอบครัว เรียบปกติพี่กินหมดไหมครับถ้าพี่กินหมดเดี๋ยวผมเลี้ยง
เฮ้ย
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดสี่สิบห้าบาทคิดดูดิ
เยอะจัด
ถ้าพี่กินหมดเดี๋ยวผมเลี้ยง พี่ห้ามเอาข้าวไปซุป
ห้าม ข้าวดิห้ามต้องหมดนะครับข้าวต้องหมดขอโทษนะครับพี่
ห้ามไปซุปห้ามซุปนะ วันนี้เรามาลองกินอาหารตามสั่งนะครับที่เขาขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในปัตตภีซื้ออาหารตามสั่งตามขนาดของหำนั่นเองนะครับผมจานหนึ่งเฉลี่ยประมาณห้าสิบบาทนะครับแล้วดูขนาดก่อนคือประมาณประมาณกะเพราจานธรรมดาสี่จานขออนุญาตลองรสชาติก่อนนะครับผมมันใหญ่แบบเอออันนี้ประทับใจจริงแล้วราคาไม่แพงเลยไงเดี๋ยวดูรสชาติก่อน อืม ไม่เร็ว ลองดูว่าจะหมดหรือเปล่า
ลองอย่างอื่น
คนเดียวสี่จานนะคิดดูดิ
เออคนเดียวสี่จาน
เดี๋ยวพวกเราลองดูใครหมดเดี๋ยววันนี้มีโบนัสให้
เฮ้ย
ดังกิ้งโบนัส
ยังดีที่เป็นดังจริง
นี่พี่เขาจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ยอมแพ้เหรอพี่
อ๋อเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด ของพี่คนนี้เดี๋ยวพี่พี่ตังโต๊ะผมนะ
ขอบคุณครับผม
ครับพี่ หมดไหมหมดไหม
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยนะ
โอ้ย
อืม
อืม อร่อย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อันนี้หมดไปแล้วครับกลับหมดไปแล้วครับข้าวยังเหลืออยู่ครับ
ไอ้ออยหมดป่ะ อันนี้หมดป่ะ ส้มหมดไหม
โอ้ สองเม็ด
อืม
ผมไปดูทริคพี่พีทรีแลกมาบอกว่าถ้าเหลือข้าวให้ใส่ซอสเข้าไป
แชมเปี้ยน ตลอดกาลคนหัวครัว โอ้ my god number one เป็นไปได้ไงทำไมแบบคนอย่างไอ้ฟิวมันสามารถกินหมดได้
คำสุดท้ายผู้ชนะรางวัล
อืม เยอะ ข้าวที่อร่อยที่สุดคือข้าวฟรี นี่น่ารักกูแดกน้อยเชียว เช็คบิล
สามร้อยห้าสิบบาท
ก็คือจานละประมาณ
โอ้
สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า บาท
ตามปกติไม่มีไข่ธรรมดาก็จะอยู่ที่สามห้า
สามห้า
เก้าสิบห้า
กะเพราหมูกะเพราไข่สามห้าถ้าสมมติผัดพริกเผาปูสี่สิบบาท
อันนี้สี่สิบบาทแล้วเราเอากำไรจากไหนอะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะแค่เห็นหน้าพี่ก็ดีใจแล้วฮะ
มันต้องผู้ชายคนไหน คนนี้นะคนนี้คนนี้
คนนี้
โอ้
ลงโต๊ะกันไปด้วย
โหหกจานมาสามร้อยหกสิบห้าบาท
หกคนอ่ะ หกจาน
สำหรับใครที่อยากจะลองมานะครับร้านโจอี้อยู่หน้าช่องเจ็ด บี ที เอส หมอชิดเยอะจริงอร่อย ดูราคาด้วย